<clears> oh. <throat> ชีวิตมันไรทางออกชีวิตมันวั่นว้เพราะไรสติเพียงผมและคุณขดต่างไม่ยอมรับไปฟังเสียงใครความคิดบางครั้งบางตาอาจมองไม่เห็นความจริงแต่เราก็รู้ทุกสิ่งแท้จริงแล้วยังรักใช่ไหมผมและคุณแค่เพียงมนุษย์ธรรมดาที่รักจะเป็นกูจะตายเพียงแค่คิด กันคนละทางในวันที่หัวใจเป็นฝางอารมณ์เป็นฝฟใครจะแพ้ชนะแต่จบแบบนี้ไม่มีความหมายใช้สมองแค่นั้นไม่อาจยับยัง้งความคิดสุดท้ายผมและคุณต้องลองกลับหลงังเดินย้อนคืนกลับไปวันที่ดึงให้วันเวลาสร้างเราขึ้นใหม่ ใครจะแพ้ชนะแต่จบแบบนี้ไม่มีความหมายใช้สมองแค่นั้นไม่อาจยับยั้งความคิดสุดท้ายผมและคุณแค่เพียงเท่านั้นเรียกคืนสติกับมาได้ไหมก่อนวันที่มันจะสายไป Come on ในวันที่เรามันเยอเหล็กจอจะยิ่งแคบ คม,มิเริ่มจะสั้นมันยิ่งตันมันยิ่งแคบไปนว้วที่ยิ่มสําเบิดจะสชีวิตของใครสนับบริษัทดีไปคิดจะหายผลอะไรการยับยั้งเชืองใจมันหายไปไหนว่าทำอะไรโง่โชวชไปในเรื่องบันยาอ่อนผมและคุณไม่มองหน้าไม่ได้เป็นตะเกิดมาเป็นบริสติกรรมศรีปัญญาฉันผมและคุณแค่เพียงมนุษย์ธรรมดาที่รักจะเป็นกลัวจะตายเพียงแค่คิด กันคนละทางในวันที่หัวใจเป็นฝางอารมณ์เป็นไฟแพชชนะให้จบแบบนี้ไม่มีความหมายใช้สมองเขีนแน่นไม่อาจยับยัง้งความคิดสุดท้ายผมและคุณต้องลองกับแรงเดินย้อนคืนกลับไปวันที่หนึ่งให้วันเวลาสร้างเราขึ้นใหม่ใครจะแพชชนะ จ,จบแบบนี้ไม่มีความหมายใช่สมองแค่นั้นไม่อาจยับยัง้งความคิดสุดท้ายผมและคุณแค่เพียงเท่านั้น <c oughs> เรียกคืนสติกับมาได้ไหม <c oughs> ก่อนวันที่มันจะสลายจะสาย ก่อนวันเทพมันจะสายโว้ ใกลจะแพ้ชนะจะจบแบบนี้ไม่มีความหมายใช้สมองแค่นั้นไม่อาจอยับยั้งความคิดสุดท้ายผมและคุณต้องลองกับหลังเดินย้อนขึ้นกลับไปวันที่หนึ่งให้วันเวลาสร้างเราขึ้นใหม่ใครจะแพ้ชนะถ้าจบแบบนี้ไม่มีความหมายใช้สมองแค่นั้นไม่อาจอยับยั้งความคิดสุดท้าย ผมแยกคุณแค่เพียงเท่านั้นเรียกคืนสติกับมาได้ไหมก่อนวันที่มันจะ้ายไปก่อนวันที่มันจะ้ายไปยย yeah.